เฮ้ย
โอ้โห
โอ
โอ้้
ข้าวหมกไก่เบียร์นี่ครับ เบียร์นี่
ข้าวหมกไก่เบียร์
จานไม่มีจาน
บอรอสระอี
นี่
พี่ยาประเดิมให้
ยอยักษ์สระอานอนหนูสระอี
ชามเท่าไหร่พี่ยาพี่ยาประเดิมชามเท่าไหร่
เบียร์นี่ครับ ครับผม มีความยาว
อ๋อ
มันจะไม่ใช่ข้าวไทยอะครับ
ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ข้าวนี้จะแพง ข้าวนี้จะแพงนี่โลเป็นร้อยครับ
อืม
ข้าวนี้ฮะหม้อนี้ก็หลายร้อยอยู่ใช่ครับ
โลเป็นร้อย
แล้วเรา
นี่แหละถุงอย่างนั้นแหละ
แล้วเราเป็นเนยยี
อ๋อ
ไม่ใช่เนยอาราลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น purify butter
ขายมีแค่นี้แหละ
ก็คือเป็นเนยยี
เป็นเนย
ลูกเกดข้าวเบียร์นี่ครับ
เบียร์นี่
ข้าวหมกอาหรับนั่นแหละครับ
ข้าวหมกไก่อาหรับ
คล้ายๆเนี่ยฮะมันก็จะเป็นเม็ดร่วน หอมแล้วก็ยาว ยังนะก็จะเป็นไล่สีสีนี่ก็คือ saffron นะครับ ไม่ใช่สีผสมอาหารนะเป็นหญ้า saffron
แก้ว
สีทำมาจากหญ้า
เป็นสีหญ้า saffron ใช่ครับนะฮะเม็ดก็จะเรียงสวยงาม
ข้าวหมกไก่อาหรับเอ้ยใฝ่ฝันอยากกินมานานแล้ว
นะครับ แล้วก็ครับ
บางใฝ่ฝันอยากกินมานานแล้ว คิดว่าตัวเองเนี่ยจะนั่งเครื่องบินไปกินที่อินเดียนะ ในในความคิดเพราะว่าเป็นคนชอบกินข้าวหมกไก่มากๆ
ครับ
น้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ครับ
มาราดเลยเหรอ
ราดเลยครับ
ราดเลยนะ
ไม่ทันแล้วขอได้ครับขอบคุณครับ
อืมเดี๋ยวไปนั่งกินนี่น่ากินอ่ะ ไม่อยากกินเลยเสียดายอ่ะ กลัวมันหมดน่ะ กลัวมันหมดน่ะ อืมคนอินเดียก็ใช้มือกินนะพี่เอกจะหมดซะก่อนไหมพี่เอกมันจะหมดซะก่อนไหม
เติมได้พี่อายืนมองกัน
ไปเร็วจะหมดก่อนไปจอง
จอ.